รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูเขาแผ่นดินสุดทำ ต้นไม้สายน้ำกับเสื่อมสลายแหล่งที่เคย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคิดดีทำดีครับ ปัจจุบันภาวะโลกร้อนนั้นเกิดขึ้นทั่วโลกหลายคนหันมาดูแลสิ่งแวดล้อมกัน การสร้างกำลังคนที่เป็นเยาวชนที่จะช่วยกันกู้โลกนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับห้องเรียนธรรมชาติที่อยู่ใต้ทะเล ห้องเรียนที่สร้างนักอนุรักษ์ตัวน้อยที่จะเป็นความหวังของพวกเรากันครับ
ว่าบ้านอยู่ติดก็จะมองเห็นลักษณะของป่าชายเลนเห็นลักษณะของไม้โกงกางที่แบบคือรากมันจะค่อยๆขึ้นแล้วพอมองเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ คือมันมองเหมือนเป็นภาพศิลปะมันสลับซับซ้อนในป่ามองว่าเรามีความรู้สึกเราชอบมันสวยคือนั่งมองได้ทุกเย็นไม่เคยเบื่อแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
คือจะต้องอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าตอนนั้นไอ้กระแสพวกนี้มันยังไม่ได้ดังขนาดนี้นะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็พอไปทำงาน
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราจะพาไปสัมผัสธรรมชาติที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา จะสวยงามแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วมาลองหยุดยื
เชื่อแล้วค่ะว่าที่นี่มีโอโซนอันดับ
น
7 ของโลกเพราะอากาศดีจริงๆเลยค่ะ
ทวนในหัวใจ
และต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เขาแผงม้ากันค่ะ
จึงได้รู้ที่เคยฝันไว้ไม่ไกลเกินความ ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมี
ถึงแล้วค่ะเขาแผงม้า นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาชมฝูงกระทิงป่ากันค่ะ
แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจ
และจุดนี้เองนะคะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาดูกระทิงกันค่ะ
ดูจะรู้ ทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้
ส่วนที่นี่นะคะเขายังมีกิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้เราได้ร่วมปลูกป่ากันด้วยค่ะ วิธีปลูกป่าก็อย่างนี้นะคะ
เสียงระฆังยังก้องอยู่
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ 1672 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อยากให้ไปเที่ยวเยอะๆนะคะ เมืองไทยใครๆก็รัก สวัสดีค่ะ
ฟ้าใส
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมจิรกิจสุวรรณภาพครับผมรับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆคนดีๆและกิจกรรมดีๆครับกับรายการคิดดีทำดีครับและวันนี้ผมเดินทางมาถึงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่ครับมีเรื่องราวของคุณครูท่านหนึ่งครับและเรื่องของเธอนั้นจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมช่วงหน้าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์สุนันท์พุทธภูมินะครับหรือว่าครูเจี๊ยบนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมครูครับคือผมขออนุญาตเรียกครูแล้วกันนะฮะเหมือนเด็กๆนะครับ ครูเจี๊ยบเนี่ย ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเล ที่โรงเรียนภูตาหลวงวิทยาเนี่ย ก่อนหน้านี้แน่นอนชีวิตของครูเจี๊ยบต้องมีเรื่องราว เป็นมายังไงฮะ
จริงๆขอแทนตัวว่าพี่เนาะ
ได้เลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่มาเป็นที่ปรึกษาชุมนุมเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2536 จริงๆเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นชีวิตการเป็นครูพี่จะเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม
ครับ
ที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดสระแก้วก็จะมีชีวิตอยู่กับทะเลตลอด
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ได้หากินทางทะเลนะเพียงแต่ว่าบ้านอยู่ติดก็จะมองเห็นลักษณะของป่าชายเลนเห็นลักษณะของไม้โกงกางที่แบบคือรากมันจะค่อยๆขึ้นแล้วพอมองเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
คือมันมองเหมือนเป็นภาพศิลปะมันสลับซับซ้อนในป่ามองแล้วเรามีความรู้สึกเราชอบ
ครับ อ่าฮะ
สวยคือนั่งมองได้ทุกเย็นไม่เคยเบื่อ
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า คือจะต้องอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าตอนนั้นไอ้กระแสพวกนี้มันยังไม่ได้ดังขนาดนี้นะคะ
ครับ อืมฮึ
ตอนนี้ก็พอไปทำงานที่วังน้ำเย็นก็ ไม่ได้คิดเรื่องนี้ละมันก็เป็นไปตามกระบวนการทำงานจนกระทั่งได้ย้ายกลับมา
อืม
จังหวัดชลบุรี
อ่าใกล้ๆบ้านแล้ว
ซึ่งเป็นบ้านเกิดแล้วนะคะ
ครับ
ก็เผอิญมาเจอกับ อาจารย์ประสานแสงไพบูลย์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ชักนำเข้ามาเลย
ครับ
คืออาจารย์ประสานแสงไพบูลย์เนี่ยเป็นรุ่นพี่
ครับ
ที่เรียน มหาลัยเดียวกันคือจบบางแสนมาด้วยกันแต่ว่าไม่ทันกันนะคะ
อืม ครับ อ่า
เผอิญอาจารย์ประสานเนี่ย ได้เริ่มต้นงานเนี่ยก่อนหน้านี้ละ
ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลละ
อ่า
แต่อาจารย์ประสานเนี่ยทำอยู่คนเดียวพอดีว่าพี่เนี่ยย้ายมาแล้วก็พี่ก็ย้ายมาพร้อมกับอาจารย์ดำรงสุภาษิตซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชุมนุมท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
มาพร้อมกัน อาจารย์ประสานก็เลยชวนเข้ามา
อืม
ว่าลองมาอยู่ชุมนุมนี้ไหมงานก็จะเป็นการสอนเด็ก เป็นการสอนเด็กเลย
ครับ
ซึ่ง ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้กระโดดลงไปทำงานอนุรักษ์โดยตรงแต่มันจะผ่านเด็กก็คือเราค่อยๆสอนไป
ครับ อืมฮึ
ซึ่ง พอทำไปทำไปพี่มีความรู้สึกว่าพี่รัก พี่ชอบเลยอ่ะคือการจะสอนให้คน
อืม
เกิดความรู้สึกรักทะเลเนี่ย
ครับ
ไม่ได้สอนง่ายๆคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่กับทะเลเนี่ยจะให้เขารักทะเลพี่ว่ายากเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
นั้นทำยังไงถึงจะให้เขาเกิดความรู้สึกรัก
อืม
นั่นก็คือการต้องพาเด็ก
ครับ
พาให้เขาไปสัมผัส
อืมฮึ
ให้เขาไปเห็น
ก็คือการปลูกฝังให้เขาเนี่ยแหละได้เรียนรู้เรื่องของสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เกิด อะไรที่มันแบบแย่ๆอยู่ตอนเนี้ยทำให้มันดีขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าลักษณะของพี่ก็คือลักษณะของชุมนุมเนี่ยนะคะก็คือให้นักเรียน
ครับ
สัมผัสกับทะเลเลยให้ไปเห็นเลยว่า เด็กที่อยู่ทะเลเนี่ย ไม่เห็นนะคะว่าใต้ทะเลมีอะไรบ้าง
ครับ
ไม่เคยเห็น
อ่าฮะ
จริงๆไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ก็พาไปเลยให้ไปดูว่าใต้ทะเลมีอะไรบ้าง
อืม
ตอนแรกๆที่เริ่มก่อตั้งชุมนุมเนี่ยเราไปที่เกาะกันเลย
ครับ
ทุกอาทิตย์ก็จะไปที่เกาะขามมีการฝึกชุมนุมทุกอาทิตย์ก็พาเด็กไปดำน้ำ
ครับ
ตัวพี่เองในฐานะที่เป็นครูที่ปรึกษาชุมนุมเนี่ย
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยก็จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องการดำน้ำ
ครับ
งั้นพี่ก็จะถูกคือ ก็เหมือนบังคับอะ
อ่าฮะ
บังคับให้โรงเรียนดำน้ำแบบสกูบ้า
ครับ
ไม่ใช่สกินนะคะเป็นสกูบ้าด้วยนะคะสกูบ้าไดวิ่งเนี่ยก็คือ
ครับ อ่าฮะ
ใช้ถัง
การใช้อุปกรณ์ละใช้ทางอากาศละ
ใช้ถังแล้วก็ลงไปนะคะในพี่ก็ต้องไปเรียนซึ่ง
ครับ
จริงๆแล้ว พี่เห็นอย่างนี้แต่ดูเหมือนคือพี่นิ่มนะเมื่อก่อนคือแบบนิ่มๆอ่ะคือแบบคือไม่ใช่คนที่มีทักษะด้านกีฬา
ครับ แต่ก็ด้วยหน้าที่ที่ทำนี่แหละ
ก็ ด้วยหน้าที่
ต้องทำละ
ใช่เพราะว่าคือเราจะไปสอนเด็กให้ดำน้ำ
ต้องเรียนละ ครับ
แล้วเราดำน้ำไม่เป็นแล้วเราจะคุยกับเด็กได้ยังไง
อ่า
เราไม่เคยลงไปเห็นข้างล่าง
ครับ
แล้วเราจะมาถ่ายทอดความรู้สึกอย่างนั้นให้เด็กได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราจึงต้องลงไป
อืม อืมอืม
ให้ได้พี่ก็ไปเรียน2คอร์ส
ครับ
ก็จะเป็น Open
Open Water แล้วก็ Advanced Open Water
Water กับ Advanced พี่ก็เรียนแค่สองคอร์สเท่านั้นเพราะว่า
ครับ
คือ ถ้าอาจารย์ประสานการมองเห็นว่าถ้าเรียนมากกว่านี้อาจจะ ไม่เหลือ <laughs> อาจจะไม่ไหวก็เอา2 คอร์ส
เดี๋ยวจะเก่งเกิน <laughs> เดี๋ยวเก่งเกินแค่นี้ก็เพียงพอ
<laughs> เอา2 คอร์ส พอแล้วสำหรับการที่เราจะมาถ่ายทอดแล้วแล้วมันก็ดีอ่ะพอเราไปเรียนปุ๊บเนี่ยเราไอ้ความรู้สึก ที่ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ
อืม
จริงๆมันคล้ายๆกับการทำสมาธิ
อ่าฮะ
เพราะว่าพอลงไปอยู่ใต้น้ำเนี่ย สิ่งที่เราจะรู้สึกได้ก็คือเสียงหายใจเข้าออก
ใช่
มันจะเป็นเสียงหายใจเข้าออกแล้วก็
ครับ
การมองดูอะไรที่มันเคลื่อนที่แล้วการเคลื่อนที่ใต้น้ำมันก็จะ ช้า
slow motion
มันก็จะช้ามันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยมันทำให้
จะช้า
เหมือนกับว่าเหมือนจะทำสมาธิอ่ะ
ๆครับ
ใครที่ไม่ลงไปเห็นเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่มันจะเกิดเนี่ย มันก็น่าจะยากแต่ถ้าเกิดว่าไปได้เห็นเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ไอ้ความรู้สึกที่มันจะออกมาเนี่ย มันเกิดได้ไม่ยาก
อืมฮึ
ก็เลยต้องพาเด็กไปดู
และเด็กได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างพี่กิจกรรมที่เขาได้ไปที่เขาได้ทำที่เขาได้เห็นเนี่ย
กิจกรรมที่ได้เห็นจริงๆเนี่ยคือเราจะให้เขารู้เรื่องของน้ำทะเลก่อน
ครับ
ว่าไอ้น้ำทะเลที่เขาเห็นเนี่ย มัน ต้องเรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับน้ำทะเลเช่น
อ่าฮะ
เรื่องของความเค็ม
อืมฮึ
นะคะว่า ปกติแล้วน้ำทะเลเนี่ย มันมีความเค็มประมาณเท่าไหร่
ครับ
และไอ้ความเค็มเนี่ยมันเกิดจากอะไร และมันมีผลอะไรบ้างความเค็มนอกจากนี้ก็เรื่องของความขุ่นใส
อืม ครับ อ่าฮะ
ซึ่งความขุ่นใสของน้ำทะเลเนี่ยมันก็ไปมีผลกับ ปะการังที่มันจะเกิดใต้น้ำ
ครับ
และนอกจากนี้เนี่ยอะไรที่มันมีผลกับความขุ่นใสบ้างอะ
และสิ่งที่อาจารย์ได้ปลูกฝังในเรื่องของจิตอนุรักษ์ของเด็กที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมีวิธีการที่จะสอดแทรกในเรื่องของเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างฮะ
ทุกครั้งที่พาเด็กไปเนี่ย แทบจะไม่ต้องพูดแล้วว่านักเรียนอย่าไป อย่าทิ้งขยะนะคะ นักเรียนอย่าไปทำร้ายสัตว์นะคะมันจะมีปลาบางตัวที่มันจะเข้ามาแล้วมันก็จะพอมันเห็นเด็กๆไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะ
โลกนี้กำลังเต็มไปด้วยวิกฤต และวิกฤตที่เด่นที่สุดในเวลานี้ก็คือวิกฤตการเงินการคลัง เรียกว่าทำเอาทั่วทั้งโลกนั้นหายใจกันไม่ทั่วท้อง เรามีปัญหาวิกฤตเรื่องการเงิน แต่แท้ที่จริงอาตมาคิดว่าสิ่งซึ่งวิกฤตกว่าเรื่องการเงินก็คือวิกฤตท่าทีในการบริโภคเงินมากกว่า มนุษย์นั้นใช้เงินกันไม่เป็น เงินก็จึงแหวงกลับมากัดมนุษย์ ในทางพุทธศาสนาเราเรียกเงินว่าเป็นปัจจัย ขณะเดียวกันถ้าใช้เงินไม่เป็นเราก็เรียกว่าเป็นอสรพิษด้วย สำหรับคนใช้เงินเป็นเงินเป็นปัจจัยคือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการขับเคลื่อนให้ชีวิตนี้ เป็นไปโดยสะดวก แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นเอาเงินเป็นสรณะเอาเงินเป็นพระเจ้าเอาเงินเป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิต ยอมวางทุกสิ่งทุกอย่างลงเดิมพันเพื่อให้ได้เงินมาถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เงินจะกลายเป็นงูเห่า ที่ย้อนกลับมาเล่นงานผู้ถือครองเงินนั้นก่อนคนอื่น ในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าเงินนั้นต้องเอาไว้ใช้อย่าเอาไว้บูชา ถ้าบูชาเงินกันเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะถูกทำลายกันไปทั้งหมดพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ แปลว่าความโลภนั้นเป็นอันตรายต่อความดีงาม ถ้ามนุษย์นั้นตกเป็นทาสของความโลภ ประชาธิปไตยก็จะกลายเป็นธนาธิปไตย การทำธุรกิจก็จะกลายเป็นกำไรสูงสุดแล้วคนที่ขาดทุนที่สุดคือสังคม เห็นไหมในสถาบันครอบครัวถ้าผู้นำครอบครัวบ้าเงินเขาก็ประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจแต่ก็ล้มเหลวในฐานะของการเป็นพ่อเป็นแม่สถาบันครอบครัวก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินขอให้พึงสังวรเอาไว้เสมอว่าเงินคือปัจจัยไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต ต้องรู้จักเปลี่ยนเงินเป็นคุณภาพชีวิต อย่าเปลี่ยนเงินเป็นความทุกข์เป็นอันขาด ถ้าเรามีเงินอยู่ในธนาคารมีเงินอยู่ในบ้าน มีเงินอยู่ในกระเป๋ามีเงินอยู่ในมือ ทุกๆครั้งที่จะใช้เงินถามหน่อยว่า ฉันกำลังจะเปลี่ยนเงินเป็นอะไร เงินกำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นคุณภาพชีวิตหรือว่าเงินกำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นความวุ่นวายในชีวิต
บ้านคือสวรรค์ คือวิมานของคนทั้งหลาย
ถ้าอยากมีบ้านไม่ต้องรอเก็บเงินนานขนาดนั้น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยได้ค่ะ
ความฝัน
เพื่อบ้านในฝันของคุณ
ความผูกพันที่มี
สินเชื่อบ้านธอส.ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนน้อย ยาวนานถึง 30 ปีธอส.
เริ่ม
เพื่อบ้านเพื่อคุณ
วันใหม่สุขได้ทันที
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
สภาพจราจรที่หนาแน่น สนับสนุนความคล่องตัวทางธุรกิจ ประหยัดเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อชีวิตที่มีค่า โทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ 25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญมาก เพราะว่าถ้าเริ่มต้นจากการฝึกดำน้ำด้วยกันเนี่ย จากผู้หญิงที่อาจจะเคยจะเล่นน้ำอย่างเดียวแต่ต้องลงดำน้ำแล้วต้องไปเรียนดำน้ำด้วยกันดำน้ำลึกดำน้ำเรือจม ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่เป็นครู แล้วก็ต้องใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ ก็เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมากในแง่ของใจนะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึง อาจารย์เจี๊ยบก็คือว่าเป็นคนที่รักเด็กมาก เป็นห่วงเด็ก เพราะว่าเวลาลงทะเลเนี่ยเด็กก็คือเหมือนลูกเราอะ ถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นอะไรเนี่ยก็ย่อมเกิดความไม่สบายใจ
แต่เจี๊ยบนะเขาจะเป็นคนที่ รักงานวิชาการการสอนเพิ่มพูนความรู้ตัวเองตลอดเวลาแต่เขาจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีตรงที่ว่าพอเขาได้เพิ่มพูนความรู้เนี่ยเขาก็จะเอามาถ่ายทอดให้พี่ แล้วก็คอยสอนเราว่ามันอย่างนี้นะมันเปลี่ยนไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือข้อดีของเจี๊ยบเขาเลย
แล้วถ้าถามนักเรียนว่าอยากกลับไปให้ใครประจำชั้น เด็กก็บอกว่าอยากกลับไปหาครูสุนันท์เราก็มองแล้วก็มาคุยกับเจี๊ยบว่า น้อง ทำไมเด็กๆก็ชอบน้องน้องก็เลยบอกว่าพี่อย่าไปบ่นใช้เหตุใช้ผลกับเขาอันนี้เป็นนักเรียนม.ต้น แล้วก็พอเป็นนักเรียนม.ปลายนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ที่คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ว่าพี่รู้ คือพี่เข้าใจว่าไอ้ความลับอะไรที่นักเรียนมาบอกเนี่ยนะ แหมเขาว่าเลือกเราแล้วพอไปคุยกับน้องเจี๊ยบนะ รู้ยิ่งกว่าเราอีกนะคะ รู้ทุกเรื่องเลย เด็กจะไว้วางใจมาก
และสิ่งที่อาจารย์ได้ปลูกฝังในเรื่องของจิตอนุรักษ์ ของเด็กที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมีวิธีการที่จะสอดแทรกในเรื่องของเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างฮะ
ทุกครั้งที่พาเด็กไปเนี่ย แทบจะไม่ต้องพูดแล้วว่านักเรียนอย่าไป อย่าทิ้งขยะนะคะ นักเรียนอย่าไปทำร้ายสัตว์นะคะมันจะมีปลาบางตัวที่มันจะเข้ามาแล้วมันก็จะพอมันเห็นเด็กๆไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะว่ายเข้ามาแล้วก็ว่ายนำความน่ารักเหล่านี้ที่มันซึมเข้าไปในใจเด็กเนี่ยไม่ต้องบอกเป็นคำพูด
อื ม ฮะ
มันจะเกิดขึ้นมาได้เอง
อืม
พี่จะไม่เคย รังแกสัตว์ พอเขาเห็นเราเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆเข้ารวมทั้งเขาเห็นภาพต่างๆเนี่ย
ครับ
มันซึมเข้าไปได้เอง
เด็กที่จบจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วก็ไปที่อื่นอย่างตะกี้พูดถึงเด็กที่ไปอยู่โรงเรียนเทคนิคบ้างทำอะไรบ้างเขาก็ยังมีจิตอนุรักษ์อยู่เนี่ย
อืม อืม ค่ะใช่
มี ภาพที่ชัดเจนสำหรับเด็กพวกนี้ไหมว่าคือออกไปนี่เราจะประเมินได้ยังไงบ้างว่าเด็ก ทุกคน สมมติ100%เนี่ยกลับมามีจิตอนุรักษ์และกลับมายังมีการเครือข่ายที่ดีต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆในด้านการอนุรักษ์อีกเนี่ยมีมากมายขนาดไหน
พี่วัดจากลูกศิษย์เก่าๆเนี่ย
เออนั่นแหละ
หลายๆคนเนี่ย คือไปเรียนเทคนิคเนี่ย
ครับ
ก็เป็นผู้นำโครงการอนุรักษ์ซะส่วนใหญ่
ตอนนี้เด็กจากชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่นี่เนี่ยมีกี่คนนะ
ตอนนี้เด็กชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยมี30คน
30คนคือเราสามารถรับเพิ่มกว่านี้ได้ไหมหรือว่าจำกัดได้แค่นี้
รับเพิ่มกว่านี้ได้นะคะแต่ว่าเหตุที่เด็ก30คนแค่นี้เนี่ยคือเด็กเขาสมัครแค่นี้
อ๋อคือมีเด็กที่สนใจแค่นี้
สนใจ
แต่จริงๆผมว่าเด็กสามารถจะเรียนรู้ได้เยอะมาก คุณเจี๊ยบครับ แน่นอนเลยทำกิจกรรมมามันต้องมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ย มันมีเหตุการณ์ไหนบ้างที่ทำให้คุณเจี๊ยบรู้สึกท้อแท้ใจมากกับการทำชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกท้อมากเลยนะคะคือสมัยก่อน
อืม
เมื่อก่อนนี้นะคะตอนที่ทำมันจะมีปัญหาเรื่องของต้องบอกเรื่องของระบบงานเนาะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบงาน
ครับ
ที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราจะขยับตัวไปทางไหนมันก็ติดไปหมดเลยกำลังคิดอยู่ว่า จะเลิกแล้วไงคือเหนื่อยไงแล้วเราก็เหนื่อยด้วยทำงาน7
ครับ
วันเหนื่อยอะค่ะพี่ก็นั่งฟังเด็กๆอ่ะคือจะนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆนะเวลาอยู่ก็จะนั่งคุยกับเด็กๆเป็นกลุ่มๆเนี่ย
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่รู้สึกว่าเอ้ย ทำไมเด็กมันไม่รู้สึกท้ออะไรเลยวะเราเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่เราไป เอาเรื่องอะไรมาคิดจนจิตไม่ว่างหรือเปล่า
ครับ
คือเหมือนกับเราทำงานด้วยเราหวังผลเหรอไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยไหนเราบอกว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมไง
อืม
เราทำเพื่อให้มันรู้สึกว่าเราได้ทำงานแล้วทำไมเราถึง เราเจอปัญหาอะไรแล้วรู้สึกเราจะทิ้งแล้วอะ
อ่าฮะ
แต่เด็กพวกนี้ไม่เห็นเขาจะรู้สึกอะไรเลย
คุณเจี๊ยบคาดหวังยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแต่ตอนนี้มันก็ได้เริ่มขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นและอนาคตเนี่ยคุณเจี๊ยบมองภาพของชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลหรือว่ามองภาพของ การอนุรักษ์ ทรัพยากรทางทะเลแบบภาพรวมๆกว้างๆอย่างเงี้ย
พี่ไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะว่า การทำงานของพี่เนี่ยคือทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด
ครับ
ส่วนอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่เคยคาดหวังอะไรกับมันจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยคาดหวัง
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ตราบใดที่ยังมีแรง
ครับ
ก็จะปลูกฝังเด็กเนี่ยไปเรื่อยๆ คือแค่การปลูกฝังเด็ก
ครับ
ได้แค่ไหน ไม่รู้อะแต่ทำ
ก็เข้าใจไปแล้วนะครับกับการอนุรักษ์ที่ครูเจี๊ยบได้ปลูกฝังให้กับเด็กๆจากชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลของโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาแห่งนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูสุนันท์พุทธภูมิมากครับครูเจี๊ยบ
ค่ะ
ครูเจี๊ยบนอกจากจะเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนจากชุมนุมวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาแห่งนี้เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเกิดของพวกเขา แต่เส้นทางเรือจ้างแห่งท้องทะเลยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ
เขาแผ่นดินสุดชัง
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเรือจ้างแห่งท้องทะเลตอนที่ 2 ได้ในสัปดาห์หน้า
ลายสายน้ำกลับเสื่อมสลายแหล่งที่เคยสมบูรณ์ก็กลาย เหมือนมีเงาร้ายทำลายเนื้อดินลายหนาวลายลาย
จุดเริ่มต้นจากตัวครูเจี๊ยบนั้นกลายมาเป็นการสร้างนักอนุรักษ์รุ่นใหม่รุ่นแล้วรุ่นเล่า
ลำบาก
ออกมาช่วยดูแลโลกกันมากมาย
ความหวัง
สัปดาห์หน้านั้นคุณผู้ชมจะได้สัมผัสโลกใต้ทะเลความมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลจะทำให้คุณนั้นหลงไหลอย่างแน่นอนครับ วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับสวัสดีครับ
ภูเขาแผ่นดินสุดงาม ไม้สายน้ำกลับแปลขยายชุ่มช่ำเย็นทั้งใจและ
เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกท้อมากเลยนะคะคือสมัยก่อน
อืม
เมื่อก่อนนี้นะคะตอนที่ทำ มันจะมีปัญหาเรื่องของต้องบอกเรื่องของระบบงานเนาะมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบงาน
ครับ
ที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราจะขยับตัวไปทางไหนมันก็ติดไปหมดเลยกำลังคิดอยู่ว่า จะเลิกแล้วไงคือเหนื่อยไงแล้วเราก็เหนื่อยด้วยทำงาน7
ครับ
วันเหนื่อยนะคะพี่ก็นั่งฟังเด็กๆอ่ะคือจะนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆนะเวลาอยู่ก็จะนั่งคุยกับเด็กๆเป็นกลุ่มๆเนี่ย
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่รู้สึกว่าเอ้ย ทำไมเด็กมันไม่รู้สึกท้ออะไรเลยวะ
ครับ
เราเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่เราไป เอาเรื่องอะไรมาคิดจนจิตไม่ว่างหรือเปล่า
ครับ
คือเหมือนกับเราทำงานด้วยเราหวังผลเหรอไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยไหนเราบอกว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมไง
อืม
เราทำเพื่อให้มันรู้สึกว่าเราได้ทำงานแล้วทำไมเราถึง เราเจอปัญหาอะไรแล้วรู้สึกเราจะทิ้งแล้วอะ
อ่าฮะ
แต่เด็กพวกนี้ไม่เห็นเขาจะรู้สึกอะไรเลย
ครูเจี๊ยบคาดหวังยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแต่ตอนนี้มันก็ได้เริ่มขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นและอนาคตเนี่ยครูเจี๊ยบมองภาพของชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลหรือว่ามองภาพของ การอนุรักษ์ ทรัพยากร ทางทะเลแบบภาพรวมๆกว้างๆอย่างเงี้ย
พี่ไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าการทำงานของพี่เนี่ยคือทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด
ครับ
ส่วนอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่เคยคาดหวังอะไรกับมันจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยคาดหวัง
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ตราบใดที่ยังมีแรง
ครับ
ก็จะปลูกฝังเด็กเนี่ยไปเรื่อยๆคือแค่การปลูกฝังเด็ก
ครับ
ได้แค่ไหน ไม่รู้อะแต่ทำ
ก็เข้าใจไปแล้วนะครับกับการอนุรักษ์ที่ครูเจี๊ยบได้ปลูกฝังให้กับเด็กๆจากชุมนุมวิทยาศาสตร์ทางทะเลของโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาแห่งนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูสุนันท์พุทธภูมิมากครับครูเจี๊ยบ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่าก็ได้มาดูปะการังอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็เห็นว่าปะการังมันเริ่มฟอกขาว แต่ตอนนี้มันก็มีฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วอะค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ช่วยกันดูแลค่ะ
ตอนแรกก็เกร็งๆอะค่ะแต่แบบพอไปเรื่อยๆก็
เขาแผ่นดิน จะทำไม้สายน้ำ
พอมองเห็นใต้ท้องทะเลก็สวยมากเลยค่ะแต่ มันก็เริ่มลดน้อยลงแล้วค่ะเพราะฝีมือของพวกเรา
แหล่งที่เคยสมบูรณ์ก็กลาย
ชุมนุมเนี้ยได้ไปแบบอนุรักษ์
เหมือนมีเงาร้าย
ในทะเล
ทำลายเนื้อดิน
มีแบบปะการังได้ลงน้ำ
หลายหนาวหลายร้อนหลายฝน
ดำดูปะการัง
ชาวไทย
ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกัน
ทุกคน ลำบากทำกิน
อนุรักษ์นะคะไปทะเลก็เห็นขยะก็ช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือคนละชิ้นนะคะ
ความหวังศรัทธาสูญสิ้น
ก็อย่าทิ้งเลยค่ะ
เมื่อน้ำดินป่า
ครูเจี๊ยบนอกจากจะเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้ว ก็ยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนจากชมรมวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาแห่งนี้ เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเกิดของพวกเขา
ภูเขาแผ่นดินสุดงาม
แต่เส้นทางเรือจ้างแห่งท้องทะเลยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ
ไม้สายน้ำกับแพร่ ขยายชุ่ม
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเรือจ้างแห่งท้องทะเลตอนที่2 ได้ในสัปดาห์หน้า
เย็นทั้งใจ และกา ย นั่นคือจุดหมายพออยู่พอกินกี่หนาวกี่ร้อนกี่ฝน คนไทยทุกคนจะดูแล
จุดเริ่มต้นจากตัวครูเจี๊ยบนั้นกลายมาเป็นการสร้างนักอนุรักษ์รุ่นใหม่
รักษาไม่ให้สูญสิ้น
รุ่นแล้วรุ่นเล่า
เพื่อน้ำดินป่า
ออกมาช่วยดูแลโลกกันมากมาย
อยู่คู่ฟ้าไทย
สัปดาห์หน้านั้นคุณผู้ชมจะได้สัมผัสโลกใต้ทะเล ความมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเล
วัน
จะทำให้คุณนั้นหลงใหลอย่างแน่นอนครับ
นั้น น้ำดินป่าขาดการดูแล
วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ
มีแต่ความเสียหายวันนี้ที่น้ำดินป่ากลับคืนมาใหม่กลับคืนมาได้
สวัสดีครับ
ด้วยพระราชดำริ